ก็อัดเสียงพี่ โอเค เมื่อกี้เราพูดบอกว่าซิกมาใช่ไหม AI บวกก่อนแล้วกันเนาะ บวกลบก็ได้อะ BI นะครับ พี่ยกตัวอย่างว่า i เท่ากับ1ถึง3ก็แล้วกัน เลขได้ไม่ต้องเยอะนะ มันสามารถที่จะแจกซิกมาได้กลายเป็นซิกมา AI บวกลบซิกมา BI อย่างนี้นะครับ ถ้าเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู ถ้า AI อ่ะให้เป็นเลขคี่แล้วกันนะ 1 1 3 5 อะไรไปเรื่อยๆ ถ้า BI ให้เป็นเลขคู่เนาะ
โอ้ A กับ B ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขเดียวกันนี่
ไม่จำเป็นนี่ ถ้าเป็น 2 4 6 อย่างเงี้ย อันแรกเนี่ยมันหมายถึง 1 บวกลบ 2 ใช่ป่ะ บวกด้วย 3 บวกลบ 4 แล้วก็บวกด้วย 5 บวกลบ 6 เก็บตัวอย่างอันแรก
เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นซิกมาเท่ากับ i ใช่ไหม
ใช่ พออันแรกเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย พี่ก็เพียงแค่ย้ายข้างสมการ ไม่ใช่ย้ายข้างพูดผิด พี่ก็เพียงแค่จับสลับวงเล็บออกถูกป่ะ พี่ก็กลายเป็น 1 แล้วก็บวกลบ 3 แทน อย่างเงี้ย แล้วก็บวกลบ 5 แล้วก็บวก 2 บวกลบ 4 บวกลบ 6 เงี้ยครับ ได้ปะ ซึ่งความหมายก็คือ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นซิกมา AI บวก
คนซ่อมรถคืออะไรหรอ
ลบซิกมา BI อย่างเงี้ย
เจ๊ยืมคนที่คนซ่อมรถให้หน่อย
โอ้ คีย์บอร์ดบลูทูธ โอเคไหม ก็จะได้แล้ว
อ้าวให้เขียนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
จำไม่ได้ละ